เคยได้ยินคำนี้ไหมคะคำว่า gender bias ค่ะ gender bias หมายถึงความลำเอียงทางเพศ วันนี้ไม่ได้มีดราม่าอะไรเลยนะคะ อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังกันค่ะ ว่ามีหลายคำในศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เรามักจะใช้ man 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 แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็น gender neutral term หรือทำให้เป็นกลางมากขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นคำศัพท์เหล่านี้ในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับอาชีพนั่นเองค่ะ ลองไปฟังกันดูค่ะ Policeman เป็น police officer fireman เป็น firefighter businessman เป็น business person หรือ entrepreneur แล้วก็มีคำศัพท์อื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพนะคะ เช่น manpower เป็น workforce man-made เป็น human made mankind เป็น humankind หรือ humanity ง่ายๆ เท่านี้ ลองสังเกต ลองใช้ ยิ่งฝึก ยิ่งได้ ยิ่งใช้ ยิ่งเก่งค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ